ก็กราบสวัสดีฮะ ช่วงนี้ฟังบทเพลงของ ระพินภูไทยนะฮะก็ เป็นบทเพลงก็ดังในอดีตนะฮะ ฟังบทเพลงชื่อว่า เสียงดังไปหรือเปล่า
อีแมะ
นะฮะสองคำสั้นๆนะฮะ
สลามอะลัยกุมอีแมะ อีแม่เอ่ยอีแม่จะรู้หรือเปล่า ไอ้บางปวดร้าวเพราะรักอีแม่แรมปี ตั้งแต่เจอกัน ในงานวันออกหัดจี รักอีแม่จนล้นปรีสุขีห้ามใจบาง อีแม่เอ่ยมารักไอ้บังดีกว่า ไอ้บังจะพาเที่ยวเพลินไม่กล้าดังหวัง ออกตัวทุกที จะพาไปเที่ยวปีนังแล้วไปเที่ยวเมืองฝรั่งเคียงคู่ไอ้บังชื่นบาน หากไม่เชื่อสาบานต่อหน้าสุเรา ขอวอนพระเจ้า จงเข้ามาเป็นพยาน ส่วนตัวไอ้บังจะรักอีแม่จนสิ้นลมปราณถ้าหากวนเรหันให้ฟ้าลงทันทันที อีแม่เอ่ยมารักไอ้บังดีกว่า ไอ้บังจะพาเที่ยวเพลินร้านขายโรตี ส่วนตัวไอ้บัง จะขายข้าวหมกอย่างดี ร่ำรวยแล้วตรงไปที่ เดลฮีทัศมหาร หากไม่เชื่อสาบานต่อหน้าสุเรา ขออ้อนวอนพระเจ้า จงเข้ามาเป็นพยาน ว่าตัวไอ้บังจะรักอีแม่จนสิ้นลมปราณถ้าหากวันเล หันให้ฟ้าลงทันทันที อีแม่เอ่ยมารักไอ้บังดีกว่า ไอ้บังจะพาเที่ยวเพลินไม่กล้าดังหวัง ออกตัวทุกที จะพาไปเที่ยวปีนัง แล้วไปเที่ยวเมืองฝรั่งเคียงคู่ไอ้บังชื่นบาน หากไม่เชื่อ สาบานต่อหน้าสุเรา ขอวอนพระเจ้า จงเข้ามาเป็นพยาน ส่วนตัวไอ้บังจะรักอีแม่จนสิ้นลมปราณถ้าหากโรเรหัน ให้ฟ้าลงทันทันที อีแม่เอ่ยมารักไอ้บังกันเถิดไอ้บังจะเปิดเที่ยวงานร้านขายโรตี ส่วนตัวไอ้บัง จะขายข้าวหมกอย่างดี ร่ำรวยแล้วตรงไปที่ เดลฮีทัศมหา
ก็อาจจะซ้ำไปบ่อย ก็กราบขออภัยด้วยนะฮะ